ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ก้องสหรัถปันน้ำใจ เข็นข้าวสารใส่ตู้ปันสุขช่วยบรรเทาความเดือดร้อนประชาชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ในเดือนเมษายนนี้ในประเทศไทย ส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างหนัก ทำให้ประชาชน ทุกชนชั้นได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า ล่าสุดหนุ่มก้องสหรัถสังขปรีชา นักร้องนักแสดงชื่อดัง ได้ออกมาแบ่งปันน้ำใจข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัมและอาหารแห้ง ใส่รถเข็นนำมาบริจาคณตู้ปันสุขที่มีชื่อว่าสนิทปันสุข โดยทางเพจ Facebook ก้องสหรัถแฟนเพจได้มีการโพสต์ภาพและระบุข้อความไว้ดังนี้ สนิทปันสุข คนไทยไม่ทิ้งกัน ยามทุกข์ ช่วยเหลือแบ่งปันกัน Take what you need Give what you can หยิบไปเท่าที่จำเป็น และแบ่งปันเท่าที่ทำได้ มาร่วมกันแบ่งปันน้ำใจ แวะกันมาเติมตู้ปันสุขกันได้ที่ร้านสนิท นำส่งได้ที่ร้านสนิท ที่อยู่ร้านสนิท 245/7 ฝั่งตรงข้ามซอย 25 หมู่บ้านสัมมนากร ถนนรามคำแหง 112 เขตสะพานสูง แขวงสะพานสูงกรุงเทพมหานคร 10240 นะครับทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไปก็ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์เรื่องราวกันเป็นจำนวนมาก ต่างชื่นชมในความมีน้ำใจของพ่อหนุ่มก้อง ที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้